สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เรามีส่งกล้าไม้ป่านะคะจำนวน 4,000 ต้นค่ะวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาดูนะคะสำหรับโรงเรือนเพาะชำกล้าไม้ป่าของเราแล้วก็วิธีการจัดส่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้กล้าไม้ป่านะคะ เข้าไปปลูกในช่วงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกับเราได้ ราคาเริ่มต้นถูกๆ 10 บาทนะคะสวนอยู่อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูกระบวนการตั้งแต่ใส่ ถุงหิ้วนะคะ แล้วก็จนไปถึงในส่วนของการ จัดเรียงลงรถขึ้นรถนะคะ จนไปถึงการจัดส่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระถินเทพานะคะ ลูกค้าก็ได้สั่งเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพา ทุกท่านไปดูนะคะ เป็นสวนกล้าไม้ป่าของเรานะคะมีหลากหลายชนิดนะคะ แคนาสักทอง พยุง พยอม มะค่าโมงกระถินเทพา หมากเตี้ยหมากสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสักทอง หมากสูงมะค่าหมู่ หมากสูงอายุ1 ปี สูงใหญ่มาก สูงเมตรกว่า สักทองค่ะ พยุงนะคะกำลัง ปริใหม่มาเยอะเลย พยุงเยอะมากค่ะ มียางนาไซส์ใหญ่นะคะ 60-70 เซนตะเคียนทองมะฮอกกานี มีหลากหลายชนิดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ที่เรากำลังจัดเอาไว้ เพื่อที่จะเอาไปขึ้นรถนั่นเองนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะที่เราจัดเรียงเอาไว้นะคะ ก็จะมีสินค้าที่ลูกค้าได้สั่งเอาไว้นะคะ จะเป็นพยอม สักทองมะฮอกกานีนะคะ ไม้แดงยางนานะคะ นี่ค่ะ จำนวน 4,000 ต้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกท่าน ไปดูนะคะ การลำเลียงขึ้นรถนั่นเอง สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เรามีส่งกล้าไม้ป่านะคะจำนวน 4,000 ต้นค่ะวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาดูนะคะสำหรับโรงเรือนเพาะชำกล้าไม้ป่าของเราแล้วก็วิธีการจัดส่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้กล้าไม้ป่านะคะ เข้าไปปลูกในช่วงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกับเราได้ ราคาเริ่มต้นถูกๆ10 บาทนะคะสวนอยู่อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูกระบวนการตั้งแต่ใส่ ถุงหิ้วนะคะ แล้วก็จนไปถึง ในส่วนของการ จัดเรียงลงรถขึ้นรถนะคะ จนไปถึงการจัดส่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระถินเทพานะคะ ลูกค้าก็ได้สั่งเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพา ทุกท่านไปดูนะคะ เป็นสวนกล้าไม้ป่าของเรานะคะมีหลากหลายชนิดนะคะ แคนาสักทอง พยุง พยอม มะค่าโมงกระถินเทพา หมากเตี้ยหมากสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสักทอง หมากสูงมะค่าหมู่ หมากสูงอายุ1 ปี สูงใหญ่มาก สูงเมตรกว่า สักทองค่ะ พยุงนะคะกำลัง ปริใหม่มาเยอะเลย พยุงเยอะมากค่ะ มียางนาไซส์ใหญ่นะคะ 60-70 เซนตะเคียนทองมะฮอกกานี มีหลากหลายชนิดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ที่เรากำลังจัดเอาไว้ เพื่อที่จะเอาไปขึ้นรถนั่นเองนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะที่เราจัดเรียงเอาไว้นะคะ ก็จะมีสินค้าที่ลูกค้าได้สั่งเอาไว้นะคะ จะเป็นพยอม สักทองมะฮอกกานีนะคะ ไม้แดงยางนานะคะ นี่ค่ะ จำนวน 4,000 ต้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกท่าน ไปดูนะคะ การลำเลียงขึ้นรถนั่นเอง
จะมีที่